ให้คุณกินก่อนนอน น้ำครึ่งแก้วนะคะ หรือแค่นี้ก็ได้ค่ะอาจารย์ขาทานง่ายมาก ฉีกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็
กลับมากับ
เอาช้อนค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 นหรือจะใช้แก้วเช็คที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้คือกลิ่นหอมมาก
กลับมากับสี่ขาเล่าข่าวนะครับทุกคน วันนี้ภาพวงจรปิดจับภาพได้ว่าแตงโมนิดากำลัง
รสชาติเหมือนรสชาติเหมือนมะม่วงสุกเลยค่ะอาจารย์ใช่เพราะอันเนี้ยเป็นเป็นรสมะม่วงสุกที่เป็นรสที่ขายดีที่สุดนะคะ
เทียบท่าเติมน้ำมันครับ ได้เห็นนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ
ตัวนี้มิ้นบอกได้เลยนะคะว่า
นี่ครับ
มันเทียบเท่ากับผักและผลไม้เจ็ดถึงแปดกิโล
วันที่หนึ่งมีนาคมกรณี กรณีแตงโมนิดาพัชวิรพงศ์
ค่ะเพราะฉะนั้นเราทานไม่ทัน
พลัดตกน้ำจากเรือลงในแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ก็
ตรงท่าเรือพิบูลสงครามในเวลาสี่ทุ่มกว่า
ส่วนตัวมิ้นนะมิ้นชอบทานก่อนนอนตื่นเช้ามานะคุณผู้ชมคนที่ถ่ายยากอย่างมิ้นยังถ่ายได้เลยค่ะสิ่งที่ได้เลยก็คือเหมือนมีคนมาปลุกให้เราตื่นเฮ้ตื่นตื่นแล้วเราก็อยากจะตื่นคุณผู้ชมพอไปนั่งชักโครกอะค่ะอาจารย์
ของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ก่อน ต่อมาจะพบร่างลอยกลางน้ำเจ้าพระยาใน วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
มันจะขับถ่ายออกมาเองเลยไม่ต้องเบ่งเลยค่ะมันจะออกมาเองแบบฟูแบบนี้แล้วออกมาอย่างอ่อนโยนแล้วก็สุดลำไส้
ซึ่งประเด็นกำลังดราม่าตามมาอีกมากมาย มีหลายเรื่อง
ไม่มีมาขวดบีบก้อนแคบเหมือนยาถ่ายไม่มีเลย
ที่ตอบไม่เคลียร์คาใจคนบันเทิงและแฟนๆ
แล้วก็สุดลำไส้มันโล่งอะค่ะแล้วสิ่งที่เราขับถ่ายทุกวันทุกวันทุกวันอะมันได้กับตัวเราเองก็คือ
ความคืบหน้าล่าสุดภาพวงจรปิด เรือกลุ่มเพื่อนแตงโมนิดาแวะเติมน้ำมัน
พุงมันจะยุบละค่ะเอวมันก็จะเริ่มมาทีนี้เอวเราก็จะเป็นเป็น
ที่ร้านเจ็ตสกี สะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี
เอสได้รูปร่างมันก็จะดีเพราะขับถ่ายของเสียได้ดีแล้วเอาของเสียออกทุกวันนะคะ
ก่อนไปรับประทานอาหารที่ร้านในอาหารในปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี
สิวหายมากสิวดีมากอะคือสิวกรอบหน้าสิวขอบจมูกคือไม่มีเลย
เด็กที่เติมน้ำมันยืนยันว่า ทุกคนในเรือมีท่าสนิทสนมกัน
ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้นะเรียนบอกคุณผู้ชมเลยนะคะขออนุญาตให้ทุกท่านสนใจเรื่องสุขภาพเรื่องการขับถ่ายให้ดีใครที่ท้องผูกธาตุหนักถ่ายยากโทรมาที่หมายเลขนี้เลยค่ะศูนย์
จากคลิปนั้นจะ จะเห็นว่า ในมี ในเรือมีผู้โดยสารอยู่ห้าคนคือแตงโมนิดา
สอง หนึ่งหนึ่ง สี่ หก สี่หกห้าหรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะที่
พัชรพงศ์กติก อิส
แอท วี อาร์ยี่สิบสี่วันนี้มิ้นจะให้คุณผู้ชมแบบนี้เลย
อิ อิจสี สิริน จุฑาสุขสวัสดิ์
ไฟเบอร์ เอส นะคะรสมะม่วงเนี่ยปกติหนึ่งกล่องนะคะราคาหกร้อยห้าสิบบาทวันนี้มิ้นให้คุณผู้ชมไปเลยหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องแบบนี้นะคะอาจารย์คะ
ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมปอตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์โรเบิร์ตไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์และจ๊อบนิทัศน์
ให้ไปก่อนสามกล่องจากราคาเต็มหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
กองติสุ ธรเด็กที่เติมน้ำมันบอกว่าความจริง
ลดให้ก่อนเหลือหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบค่ะอาจารย์
ครับ
และพิเศษที่สุดเก้าสิบเก้าสายแรกให้คุณกดมาที่
ครับอ่านต่อได้เลยครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก ห้า หรือ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ แถมให้ค่ะอาจารย์